สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเกษตรของเมืองไทยทุกท่าน ผมก็เป็นหนึ่งในชาวเกษตรแต่ทำการผลิต พวกกล้วยไม้ตัดดอกเพื่อส่งทั้ง ภายในประเทศและต่างประเทศ ขณะนี้ผมได้ มีปัญหา ในเรื่อง แรงงานในการฉีดปุ๋ยฉีดยาก็เลย มีแรงบันดาลใจที่จะทำเครื่องมือ ที่มีต้นทุนที่ถูก และใช้งานได้ผลจริงและประหยัดยาประหยัดแรงงาน ได้สำเร็จมาใช้ในสวนกล้วยไม้ โดย การออกแบบ
ในกล้องตรงนี้มันจะมองเห็น
จากความคิดจากการมองเห็นจุดของ
เห็นละอองน้ำเยอะถ้าเข้าไป เราจะไม่เห็นนะถ่าย
การเราไปได้
เข้าไป
ดูเครื่องฉีดปุ๋ยฉีดยาของต่างประเทศ แต่สิ่งต่างๆที่เราไปเห็น ราคาค่อนข้างจะสูงลงทุนแล้วไม่คุ้ม เราถึงมีแนวคิดขึ้นมา ในการ ค้นคว้าหาเครื่องตรงเนี้ย ให้ลงทุนต่ำกว่าเขาได้ถึง สิบเท่า แล้วใช้งานได้ผล และใช้คนคนเดียวในการ คุม เครื่องไม้เครื่องมือนี้แทนที่เราจะต้องใช้คน ถึงสิบคนในเวลาที่เท่ากัน และก็ทำได้สำเร็จครับ ทำได้สำเร็จ ก็ น่าเป็นความภูมิใจของของชาวสวนและดีใจแทนชาวสวน กล้วยไม้ ที่ จะมี เครื่องไม้เครื่องมือ หรือ นวัตกรรมใหม่อันนี้ มาทดแทน แรงงาน และ เพิ่มความปลอดภัยให้กับ แรงงานหรือเจ้าของสวนที่ปฏิบัติงาน ภายในสวน แต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาพวกนี้ก็ได้แรงบันดาล แรงบันดาลใจจาก ส่วนหนึ่งก็คือ การไปประชุมคลัสเตอร์กับ คุณสุวิชัย คุณจิตติ และ อาจารย์มหาลัย เกษตรกำแพงแสน ก็จน ทุกวันนี้สามารถ ใช้งานได้ผลจริง สิ่งหนึ่งที่ ผมใช้งานมาเป็นเวลา ประมาณ แปด เดือนถึงวันนี้ ที่ผมสังเกตและ เห็นการเปลี่ยนแปลง ของเขาก็คือ เครื่องตัวนี้สามารถฉีดพ่นสารได้ประหยัดกว่า เดิมที่เราใช้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผลผลิตที่ ได้มา คุณภาพของดอกไม้ ปลอดจากศัตรู พวก เพลี้ยไฟ พวกปลวกกล้วยไม้ แทบจะสูญพันธุ์ ไปจากสวน ด้วย ความ ละเอียดของ เม็ดยาที่ฉีด ครอบคลุมทั่ว ทุกตารางนิ้วหรือทุกตารางเซนก็ว่าได้ ใน การฉีดด้วยคนมันจะมีปัญหาที่ คนเขา บางทีลมแรงโดนยาเขาก็หลบยาฉีดทั่วมั่งโดนมั่งไม่โดนบ้าง อะไรพวกนี้ แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือกลพวกนี้มาฉีดเนี่ย เขาจะไม่มีการต้องหลบต้องอะไรมันจะปล่อยสารเคมีได้ทั่วทุกตารางนิ้ว จากที่สังเกตมานะฮะแล้วก็ ส่วนการให้ปุ๋ย เขาจะให้ปุ๋ยได้ ค่อนข้างจะสม่ำเสมอมากกว่าใช้คนเยอะ และให้ปุ๋ยได้ นิ่ง มันจะมีตัวหนึ่งที่มาคุมความเร็วของ ของแขนกลอันนี้ ให้เดินช้าเดินเร็วเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราตั้งให้เขา และเขาสามารถดัดแปลง มาเป็น ฉีดใต้ใบด้วยการปรับหัวฉีด ที่เราต่อเป็นแขนเป็นองค์ประกอบมา โดยการหงายหัวฉีดขึ้น เขาก็จะเดินฉีดใต้ใบ และ เขาก็สามารถจะเดินฉีดหญ้าบนพื้นดินด้วยการปรับหัวฉีด ลงมา ให้เขาฉีดหญ้าบนพื้นดิน คือสิ่งที่ นอกจาก ฉีดยา แล้วยัง มีองค์ประกอบที่จะสามารถฉีดปุ๋ย ฉีดใต้ใบและฉีด พื้นดิน ซึ่งนวัตกรรมอันเนี้ย ของวงการกล้วยไม้ อีก เป็นหมื่นล้านได้แน่นอนว่าจาก การใช้เครื่อง เครื่องมือพวกนี้ในการผลิตกล้วยไม้ครับ